หัวหน้าเพิ่นบ่จัก
จะถึงแล้ว จะถึงแล้ว จะถึงแล้วค่ะ จะถึงแล้ว
ขอบคุณมากครับอย่าลืมเชิญชวนท่านกันด้วยนะครับเยี่ยมยอดมากๆครับ โอ้เยี่ยมยอดมากๆเลย โอ้เสียดายแล้วเราจะไปร่วมลำเลียงบาง ยอดมากๆครับโอ้เราให้กำลังใจซึ่งกันและกันนี่นะครับแนวทางหนึ่งของการพัฒนาคนพัฒนาทรัพยากรมนุษย์นโยบายของจังหวัดสกลนคร
ตอนนี้เราก็ถึงปากทางเข้าสู่สาธารณสุขอำเภอแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้คณะวิ่งของเรากำลังเดินมาถึงนู่นแล้วค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถึงแล้ว เอ๊
มีการแล้วจะเก้าโมงแล้วหมอน่ะต้องรีบไปเพราะว่ามีคนแขนหัก อืมไปไป จับไม่เลยเออไปไปว้าวเกินค่ะไปเลยขอโทษนะคะ
สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเต่างอยนะคะสำหรับวันนี้นะคะก็รู้สึกยินดีมากนะคะที่ทุกท่านนะคะมาร่วมวิ่งนะคะกับ เจ้าหน้าที่แล้วก็อสมของอำเภอเต่างอยนะคะ คิดว่าต่อไปนี้นะคะอำเภอเต่างอยก็จะมีนักวิ่งเพิ่มขึ้นนะคะเพราะว่าท่านมาเป็น จุดเริ่มต้นนะคะให้พวกเราวิ่งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะก็ตามกำหนดการนะคะเราก็จะมีชุดการแสดงนะคะจากเจ้าหน้าที่สาธารณสุขนะคะอำเภอเต่างอยนะคะมีการรำบายศรีสู่ขวัญนะคะด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็ พิธี สู่ขวัญนะคะจะเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ
ค่ะวันนี้นะคะเราก็รู้สึกยินดีเป็นอย่างมากค่ะที่ได้ต้อนรับท่านสาธารณสุขอำเภอเต่างอยคนใหม่ของเรานะคะท่านหัวหน้าภูลสมบัติติงมหาอินทร์แล้วก็ มีความยินดีเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งเนื่องจากว่าเราก็ได้รับเจ้าหน้าที่มาเพิ่มอีกสองท่านนะคะเป็นตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการแล้วก็พยาบาลวิชาชีพนะคะก็จะมีน้องพีรยามานาทีและก็น้องจุธามาศสมวงศานะคะ ในวันนี้นะคะก็ถือโอกาสขอต้อนรับทั้งสามท่านด้วยความยินดียิ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะพวกเราชาวสาธารณสุขอำเภอเต่างอยก็รู้สึกยินดีแล้วก็ดีใจมากด้วยนะคะที่จะได้หัวหน้านะคะมาร่วมทุกข์ร่วมสุขกับเราแล้วก็มีน้องๆนะคะพยาบาลแล้วก็นักวิชาการมาเพิ่มนะคะ
มา เธอจะ มาเยอะขวัญเอ่ย มาเยอะขวัญเอ่ย ชาวน้องมา เบื้องขวา นังสายรายเบื้องซ้ายนังเป็นแถว อย่า พาควันไม่จำเพื่อเขา ควัน มาแล้ว มาสู่เคียงกลม เก็บแก้วหอมลอยลม พัดเอื้องชวนชมเก็บเอาไว้บูชา ยามฝนพรำเจ้าอย่าท้อ แดดร้อนแรงเจ้าอย่าฟ้า อยู่ ที่ไหนจงมา รักได้ ชยามาครองภาคแรกพระเจ้า อย่า เพลินเพลินไม่เอ่ยขวัญเอ่ย ไม่เอ่ยขวัญเอ่ย อยู่ แดนดินใด หรือฟ้าฟ้าไกลขอให้มาเฮือนเฮา เธอยังคิดอะไรสู้เก่า ขอ อย่าว่า วันเจ้า จะตรม หมอกน้ำค้างพรางพรม ปัญญา เพลินชมตาเขาลำเนาไพร เชิญไหลพาไปเที กลิ่นหอม ดมพยอมให้ชื่นใจ เหล่า ข้าน้อยแต่งไว้ ร้อยพวง ไทยจะคล้องให้ สวยรวย
ขอเชิญตบ ชุดการแสดงนี้ด้วยนะคะ
พสอจากวานรนิวาสนะครับพสอจากโคกศรีสุพรรณนะครับ แล้วก็ บุคลากรคปสเต่างอย รวมถึงบุคลากรของวานรนิวาสนะครับ ก็ วันนี้ผมนะครับนายแพทย์ไตรรัตน์ พรหมเชษฐานะครับ ประธานคปสอเต่างอยนะครับ มีความยินดีแล้วก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ ที่ว่าที่ได้มีโอกาส ต้อนรับท่านสาธารณสุขอำเภอคนใหม่นะครับ ก็คือท่านภูลสมบัติ คุณสมบัติติงมหาอินนะครับ ก็ รวมถึงบุคลากรที่จะย้ายมาใหม่อีกสองท่านนะครับ เป็นนักวิชาการสาธารณสุข แล้วก็พยาบาลวิชาชีพ ทางอำเภอเต่างอยของเราก็ ขอกล่าวคำต้อนรับอีกครั้ง แล้วก็ยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้ท่านทั้งสามท่านนะครับ มาร่วมงานนะครับ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ท่านทั้งสามจะมีความสุข แล้วก็สนุกกับ งานในที่แห่งใหม่แห่งนี้นะครับครับ ขอบคุณมากครับ
ค่ะ ในโอกาสนี้นะคะก็ขอเรียนเชิญท่านสาธารณสุขอำเภอนะคะคุณสมบัติติงมหาอินนะคะรับช่อดอกไม้นะคะจากประธานคปสอเต่างอยค่ะ และ เรียนเชิญคุณพีรยามานาทีนะคะนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการนะคะแล้วก็นางสาวจุฑามาศสมวงศานะคะพยาบาลวิชาชีพนะคะรับช่อดอกไม้จาก ท่านประธานคปสอเต่างอยค่ะ น้องพีรยามานาทีนะคะตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุขปฏิบัติการค่ะ คุณจุฑามาศสมวงศานะคะน้องพยาบาลวิชาชีพนะคะ อันนี้ไปอยู่กับรพสตบ้านบ้านนาหลวงนะคะ และในโอกาสนี้ก็ถือโอกาสต้อนรับน้องๆด้วยค่ะ
โอเค
ค่ะลำดับต่อไปเป็นประธานอสมตำบลเต่างอยนะคะ มอบช่อดอกไม้กับท่านสาธารณสุขอำเภอเต่างอยค่ะ
ยาวไหมวะ
ก็ และก็ของที่ระลึกนะคะจาก ท่านกำนันนะคะตำบลเต่างอยนะคะ มอบโดยท่านผอรพสตบ้านพลปะโหลนะคะ
ขยับมาอีกนิดค่ะ
โอ้ท่านก็สวยมากเลยนะคะ ท่านอยากงามเพื่อนอยากเป็นคำแก้ว
ค่ะ
เรียนเชิญถ่ายรูปรวมก่อนค่ะ
เอาพิธีกรสองคนน้ำค่ะ เอาเข้าไป ขยับมาอีกนิดนึงค่ะ ขยับมาอีกนิดนึง อันพิธีกรผู้นั้นนะคะเอาผู้นึงมาทางหุ่น เออ เออ balance ค่ะ balance โอเค สวยค่ะ อ่ะยิ้มเลยค่ะ นะคะ
การ โรงพยาบาลเต่างอยท่านคุณหมอไตรรัตน์ พี่น้องคปสอเต่างอย แล้วก็ท่าน ประธานอสม อำเภอเต่างอยพี่น้องอสม เจ้าหน้าที่ สำนักงานสาธารณสุข อำเภอเต่างอยนะครับท่าน ธีรพร เบิกบานดีนะครับท่านปวุโสอำเภอวานรนิวาส ท่านสาธารณสุขอำเภอวานรนิวาสหัวหน้าสมพงษ์พันธุเก่า ท่าน วิรัตจปาวันนะครับท่านสาธารณสุขอำเภอ โคกศรีสุพรรณนะครับ พี่น้องนะครับเจ้าที่จาก วานรนิวาสนะครับท่านประธาน ชมรมอสม อำเภอวานรนิวาสที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมวันนี้ก็รู้สึก ยินดีนะครับตื้นตันใจโดยเฉพาะวันนี้นะครับท่านปวุโสนะครับท่านนำทีมมานะครับนำทีมมาตั้งแต่ตีห้านะครับตั้งแต่ตีห้า ถึงแม้ว่าท่านจะเมื่อวานนี้ท่านมีภารกิจนะครับทั้งวันนะครับแล้วก็ช่วงนี้ได้ข่าวว่าสุขภาพท่าน ดี ดีอยู่นะครับ <laughs> ดีอยู่นะครับท่านก็ตั้งใจนะครับมีความ ตั้งใจที่จะมาส่งแล้วก็แสดงความยินดีนะครับก็ รู้สึกยินดีนะครับที่จะได้มา ร่วมงานกับพี่น้องนะครับชาวคปสอ เต่างอยนะครับ เมื่อสองวันที่ผ่านมานะครับผมเองก็ได้มารายงานตัวกับ ทางท่านนายอำเภอเต่างอยนะครับในช่วงบ่าย โดยมีทางผู้ช่วยนะครับพี่ติ๋มนะครับเป็นผู้นำพานะครับไป รายงานตัวกับท่าน นายอำเภอนะครับก็ แล้วก็หัวหน้าส่วนต่างๆนะครับ ก็ได้รับการต้อนรับจากท่านนะครับ ท่านเองก็มี อัธยาศัยไมตรีนะครับดีแล้วก็อันหนึ่งท่านก็ได้ถามนะครับว่าเป็นผู้ช่วยมากี่ปีนะครับก็บอกรายงานตัวกับท่านว่าเป็นมา ยี่สิบห้า ปี <laughs> ท่านก็บอกว่าเอ้ยทำไมเป็นได้นานจังเลยแล้ว <laughs> นะครับก็ ประสบการณ์จากวานรนิวาสนะครับ ยี่สิบห้า ปีก็คงเป็น สิ่งที่ที่ดีนะครับที่จะนำมาสู่พี่น้องทางเต่างอยแล้วก็มีการแลกเปลี่ยนก็คิดว่าส่วนหนึ่งนะครับเรา ชาวเต่างอยก็มีสิ่งที่ดีๆนะครับโดยเฉพาะ ที่ เป็นที่ยึดเหนี่ยวนะครับจิตใจของพวกเราก็คือพญาเต่างอยใช่ไหมครับ ตอนนั้นเองนะครับแล้วก็ สิ่งที่เราจะร่วมกันทำเองนะครับผมก็คงจะต้อง ขอรับคำชี้แนะคำแนะนำนะครับแล้วก็ความช่วยเหลือนะครับจาก ทุกๆท่านนะครับทุกๆท่านนะครับ ตั้งแต่ท่านผู้อำนวยการนะครับแล้วก็ โดยเฉพาะ พี่ใหม่เนาะ <laughs> นะครับพี่ใหม่ประวารณาตัวแล้วนะครับว่าจะช่วยผม <laughs> ครับก็ ยินดีนะครับยินดีก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่จัดกิจกรรมในการต้อนรับรวมทั้งน้องใหม่เจ้าหน้าที่ใหม่ด้วยนะครับก็ ขออนุญาตเอาไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขอบคุณค่ะท่านสาธารณสุขอำเภอเต่างอย
ขอวันขอเดือนขอปีขอยามขอขี้ให้ตาตอม ขอทางไก่นอกบ้านขอขี้ข้านเฮือเถื่อแสดงคนขอตัวตนชนตัวเนื้อขอไก่เฮือในคิง เพิ่นมักถอยใส่คำตายของัวควายตายจากเจ้าขอผู้เฒ่าตายจากลูกจากหลานปัดไหวไปเสียมื้อนี้วันนี้ นี่ไปทั้งตะวันตกนกเขานอนคนเขาก่ำผู้เขาก่ำน้ำเขาเสียว ปีเรียวมาตาปีแดกไม่เท่า เด็กตาปีสิบปีอย่ามาเต้าเข้าสิบปีอย่ามา หายเด้อร่มเย็นเป็นสุขเอาประนมมือคุณหมอ ยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิสโยโหหิชยสุชยมังคะเร อปราชิตปันลังเกสีเสปทาวิโภคะเรอภิเสเกสพุทธนังอคัปปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปปาตังสุหุติตังสุขโนสุโมโหโตจะสุจิตังพรหมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิคัตวานะระพันตเทปทักขิเน แม่คุณหมอพุทธิวาราติตามเด้อ
ไปไหนไม่ได้หรอก โดนทิ้งด้วย จะกลับยังไง